หญิงสาวนั่งอยู่ลำพังในห้องนอนเก่า แสงเทียนเล่มเล็กส่องริบหรี่บนโต๊ะไม้ เธอวางกระดาษเขียนตัวอักษรเรียงเป็นวงกลม แล้วคว่ำแก้วน้ำลงไป หัวเราะเบาๆ จะได้รู้กันสักทีว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เธอยื่นนิ้วชี้แตะปากแก้วอย่างมั่นใจ ก่อนถามเสียงเบา วิญญาณที่ตายในอุบัติเหตุปีที่แล้วอยู่ที่นี่หรือเปล่า แก้วไม่ขยับในตอนแรก ความเงียบกดดันจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง จู่ๆแก้วเริ่มเลื่อนช้าๆไปที่คำว่าใช่ ดวงตาเธอเบิกกว้าง รีบถามต่อทันที บอกชื่อหน่อยได้ไหม แก้วค่อยๆเคลื่อนไปที่ตัวอักษร และเมื่อเรียงจนครบ มันตรงกับชื่อของเพื่อนเธอที่เสียชีวิตจริงๆ น้ำตาเริ่มเอ่อแต่ยังไม่ทันพูดอะไร เสียงแกรกก็ดังขึ้น แก้วบนโต๊ะร้าว ยาวออกมาเอง โดยไม่มีใครแตะต้อง เธอสะดุ้งเฮือกหันไปมองเงาในกระจกบานใหญ่ข้างเตียง สะท้อนภาพของเธอนั่งอยู่กับใครอีกคนที่ก้มหน้าอยู่ข้างๆ ทั้งที่ในห้องนี้ควรมีแค่เธอคนเดียว